สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกผู้ทุกคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบในบ่อพลาสติกนะคะ ที่เฮาเอาลูกอ๊อดมาปล่อยไว้แล้วก็ปล่อยเลี้ยงไปเลยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกขาเกือบเบิดแล้วนะคะ กำลังใหญ่นะคะ พี่น้อง กำลังสิเริ่มที่จะกินอาหาร หัดให้กินอาหารนะคะ การเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนี่ก็บ่ยากนะคะ พี่น้อง ก็แค่เฮาเอาทำบ่อนะคะ ในลักษณะของบ่อดิน แล้วก็เอาผ้าพลาสติกนะคะ สีดำหรือสีขาวก็ได้นะคะ สีดำหรือใสก็ได้นะคะ เอามาวางลงนะคะ มาวางทาบลงนะคะ พี่น้อง แล้วก็จัดแจงให้มันแต่ละมุมให้มันได้ แล้วก็เอาน้ำมาเติมใส่นะคะ แรกๆก็สิล้างออกนะคะ แล้วก็สิแช่ถิ่มไว้ประมาณจัก 2-3 มื้อนะคะ พี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าออก แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็สามารถที่จะเอาลูกอ๊อดนะคะ มาเลี้ยงได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับบ่อนี้นี่ เราเอาลูกอ๊อดมาถิ่มไว้ แล้วก็เฮาก็บ่ได้เอาออก คือเฮาปล่อยเลี้ยงไปเลยนะคะ ตอนนี้ลูกอ๊อดก็ตัด คือขางอกออกมาเบิดแล้วนะคะ เป็นโตกบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนการให้อาหารนะคะ เป็นการให้อาหารลูกกบ ลูกกบนะคะ พี่น้อง ก็เป็นอาหารกบเม็ดน้อยๆนั่นล่ะนะคะ ส่ำว่าพอกินได้นะคะ แล้วก็จะมาเบิ่งอีกว่ามันสิใหญ่หลายใหญ่น้อยปานใดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันใหญ่มากกว่านี้ก็ต้องพยายามเบิ่ง แล้วก็คัดขนาดของลูกกบออกนำแหน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่เอาออกเนี่ยมันก็สิกินกันเนาะนะคะ พี่น้อง เกษตรกรหลายๆท่านที่เพิ่นเพิ่งเลี้ยงหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ อันนี้ก็ฟังไว้เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆเนาะนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็สิให้อาหาร พอให้อาหารปุ๊บแล้ว ก็สิเบิ่งว่าตัวใดมันกินเก่ง กินบ่เก่ง ถ้าตัวใดมันกินเก่งมันก็สิโตใหญ่ เฮาก็สิคัดออกนะคะ แล้วตัวใดที่มันกินบ่เก่ง เฮาก็สิพยายามให้มันกิน ถ้ามันบ่กิน เฮาก็คัดออกคือกันนะคะ ไปไว้ต่างหากเนาะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ มันตื่น มันตกใจ แล้วก็เฮ็ดให้มันบ่กินอาหารนำนะคะ พี่น้อง ข้างบนนี่ก็สิเป็นดินนะคะ ข้างดินอ้อมเลยนะคะ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นบ่อพลาสติก ก็สิเป็นน้ำ กบก็สามารถที่จะเต้นออกมานะคะ เพื่อที่จะมาพักโตอยู่บ่อดิน อยู่ขี้ดินก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าพี่น้องคิดอยากจะเลี้ยงนะคะ พี่น้องก็เข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ บ่จำเป็นว่าต้องเฮ็ดบ่อใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าลูกอ๊อดนี่ก็คือเฮ็ดตามสัดส่วนพื้นที่เท่าที่เจ้าของมีนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าบ่อใหญ่เนาะนะคะ ถ้าพี่น้องเลี้ยงนะคะ อยากลองเลี้ยง พี่น้องก็ลองซื้อกระชังบกนะคะ ประมาณ 2 คูณ 3 เมตร มาลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้นะคะ เลี้ยงในบ่อกระชังก่อนก็ได้นะคะ หรือพี่น้องมีบ่อซีเมนต์นะคะ ซีเมนต์วงกลมน่ะนะคะ ที่พี่น้องเอามาปลูกบักนาว หรือว่าเอามาปลูกกกไม้น่ะ ที่ถ้าพี่น้องเซาปลูกน่ะ ลองเอาวงซีเมนต์ตัวนั้นน่ะ มาลองเลี้ยงกบเบิ่งก็ได้นะคะ สิได้ฮู้ชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่ของมันว่าอยู่จั่งใดนะคะ ลักษณะ ถ้าเลี้ยงในลักษณะแบบนี้สิรอดบ่นะคะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งเข้ามาศึกษานะคะ ลองเลี้ยงเบิ่ง ถ้าพี่น้องคิดว่าอยากเลี้ยงนะคะ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนก็ได้พี่น้อง หรือว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องฮู้แหล่งที่ไปที่มาของกบ แล้วก็รู้วิถีชีวิตของมันนะคะ ว่ามันมักกินอาหารแบบใด มันอยู่จั่งใดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องควรจะรู้ก่อนที่จะทำการเลี้ยงกบเนาะนะคะ และนี่ก็เป็นการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ ที่ลูกอ๊อดนี่ได้เลี้ยงมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆ รวมถึงความรู้เพิ่มเติม ให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านได้นำไปปรับใช้ในฟาร์มของเจ้าของนะคะ ได้นำไปปรับปรุงเนาะนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดนี่ก็สิคอยพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ ที่ลูกอ๊อดอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนี่ สิเป็นประโยชน์ รวมถึงแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่าน ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบอยู่ในขณะนี้เนาะนะคะ ลูกอ๊อดกะฝากพี่น้องเพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละคลิปนะคะ ที่ลงไปในแต่ละมื้อ เพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็เอามาจากประสบการณ์จริงเนี่ย มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาได้ฟังนะคะ คลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาเว้าเรื่องอิหยังนะคะ ฝากพี่น้องติดตามนำแหน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ